สวัสดีค่ะ จากศูนย์ความงาม ไอริสควีนเนเจอร์ นะคะ วันนี้แอดมินนะคะจะมาไขข้อข้องใจนะคะ แล้วก็แนะนำนะคะวิธีการแยกแยะนะคะ ระหว่างสิวผดและสิวอุดตัน ว่าสิวผดกับสิวอุดตันเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเรารู้จักวิเคราะห์แยกแยะว่าเรามีปัญหาสิวผดหรือสิวอุดตันการรักษาก็จะยิ่งดีขึ้นนะคะ แล้วก็หายขาด แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถแยกได้ว่าเราเป็นสิวผดหรือสิวอุดตัน การเป็นสิวก็จะอยู่กับเราตลอดชีวิตไม่หายขาดนะคะ วันนี้ศูนย์ความงาม ไอริสควีนเนเจอร์ นะคะ เรามีเทคนิคในการแยกนะคะว่าเราเนี่ยเป็นสิวผดหรือสิวอุดตัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
สิวผดและสิวอุดตันแตกต่างกันยังไง ถ้าคุณยังบอกไม่ได้ คุณก็จะรักษาแบบมั่วๆ และไม่มีทางหายไปตลอดชีวิต สิวอุดตันหรือสิวผดนะคะ มีวิธีการสังเกตแบบไหน วันนี้นะคะแอดมินเนี่ยจะมาบอกถึงข้อแตกต่างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าสิวผดหรือสิวอุดตันเนี่ยมีการสังเกตข้อแตกต่างและก็มีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรระหว่างสิวผดกับสิวอุดตันทำไมต้องแยกให้ออก เพราะถ้าเรายังเรียกแบบผิดๆไม่รู้จักสิวผดหรือสิวอุดตัน เราก็จะรักษาแบบผิดวิธี ซึ่งวิธีการรักษาสิวผดและสิวอุดตันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ผลิตภัณฑ์ในการรักษาก็แตกต่างกันไม่สามารถที่จะรักษาร่วมกันได้ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องแยกให้ออกระหว่างสิวผดและสิวอุดตัน สิวผดและสิวอุดตันเนี่ยมันต้องเริ่มจากวิธีการเกิดของมัน ซึ่งแอดมินจะเปรียบเทียบของที่ใส่ของเหลวขุ่นคือสิวอุดตัน ของเหลวใสคือสิวผดนะคะ ถุงที่ใส่นะคะของเหลวขุ่นคือต้นตอของสิวอุดตันนั่นเอง สิวอุดตันเกิดจากต่อมไขมันที่ผลิตน้ำมันออกมาทางรูขุมขน และที่ปากรูขุมขนมีอะไรไปขวางทางอยู่ เช่นเซลล์เสื่อมสภาพ หรือว่าสิ่งสกปรกที่อุดตันนะคะ โดยจะเปรียบเทียบถุงนี้เป็นรูขุมขน และมือของแอดมินเนี่ยไปขวางทางออกของน้ำมันอยู่ แน่นอนค่ะในรูมีน้ำมันอยู่เต็มไปหมดพอมีน้ำมันอยู่มากรูขุมขนมันก็จะเต่ง พอรูขุมขนเต่งเราสังเกตบนใบหน้าของเราจะมีอะไรนูนๆ แต่พอเรากดออกมา มันก็จะมีเจ้าไขมันสีขาวๆออกมาค่ะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่คือต้นตอของสิวผดค่ะ ต้นตอของสิวผดเกิดจากต่อมเหงื่อ ที่ส่วนใหญ่มักจะเกิดตอนที่อากาศร้อน ร่างกายของเราจะผลิตเหงื่อออกมาในปริมาณที่มากกว่าปกติค่ะ ทำให้ท่อระบายเหงื่อเกิดการบีบตัวหรืออุดตัน พอเกิดการบีบตัวหรืออุดตันแล้วแตกออกเนี่ยเกิดการรั่ว ไอ้เจ้าน้ำใสๆนี่แหละค่ะ มันก็จะรั่วไปที่ชั้นผิวหนัง ทำให้เกิดตุ่มใสๆนั่นเอง เห็นไหมคะ วิธีการแยกระหว่างสิวผดสิวอุดตันเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ตุ่มที่อยู่บนหน้าของเรามันคือสิวผดหรือสิวอุดตันกันแน่ วิธีการสังเกตเบื้องต้นง่ายๆนะคะ สังเกตด้วยสายตาเรานะคะ ถ้าตุ่มใสๆแสดงว่าเป็นสิวผด แต่ถ้าไม่มีน้ำใสๆก็คือสิวอุดตัน แต่ถ้าไม่ชัวร์นะคะ เราแวะมาที่ศูนย์ความงามไอริสควีนเนเจอร์ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่นะคะ เขามีความเชี่ยวชาญในการวิเคราะห์ แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับสิวผดสิวอุดตัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณนะคะ ที่จะสามารถวิเคราะห์ด้วยตาเปล่าได้นะคะ ว่าเราเป็นสิวผดหรือสิวอุดตันนะคะ แต่ถ้าอยากให้เราเนี่ยชัวร์ๆว่าเรามีปัญหาผิวนะคะ เรื่องสิวว่าสิวผดหรือสิวอุดตันเนี่ยเป็นแบบไหน สามารถแวะมานะคะ รับคำปรึกษาฟรีที่ศูนย์ความงามไอริสควีนเนเจอร์ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ